นอนอยู่ลูกนอนอยู่น้องลีโอน้องโซดา อ่ะน้องลีโอน้องโซดาอย่าตกใจลูกอย่าตกใจ สวัสดีนะคะคุณ เอฟ ซี มาดูนะคะใครมาเนาะใครมา ใครมา เต็มบ้านปู่ผ่องย่าพาเลยนะคะเนี่ยค่ะ ปาโท มีแต่ไข่แถบบาทนี่ อืมน้องลีโอน้องโซดาก็ตกใจนะคะ นี่ก็เป็นรถนะคะรถ รถพี่สาวคนโตนะคะ มาจากนี่นะคะ ป้าถาวรนะคะป้าถาวร พี่สาวคนโตแม่ของน้องจินนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะน้องจินนี่ โอ้โห มาอยู่มุมนี้นี่เอง อาจินนี่อาจินนี่สวัสดีคุณ เอฟ ซี ป้าออนหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องตูนน้องตูนสวัสดีหน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องตูนนะคะน้องตูน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
<laughs> อันนี้เป็นเหลนป้าออนนะคะเนี่ยเหลนป้าออนเนี่ย
สิงโตขอยืมหน่อยเออเออเออเสือเสือเสือสมิง
เป็นเป็นลูกเป็นลูกหลานป้าออนเนาะ
เอาไม่
อ่ะเอามา
อันนี้ก็เหลนนะคะเหลน นี่ค่ะ คนสวยนะคะยุบปอใดล่ะนี่ ฮะ
อยู่มสอง
จิ๊บ ฮะ
มสอง
อยู่มสองโอ้ยอยู่มสองพันพี่น้องป้องไปเอ้ยเพื่อนนะเป็นเป็นสาวแล้ว
อีน้อง
น้องจิ๊บนะคะน้องจิ๊บ อันนี้ก็น้องตูนนะคะน้องตูน
ฮะ
เนี่ยน้องตูนนะคะน้องกระตูนน้องกระตูนเอ้
ตูสวัสดีก่อน
ยอ่ะสวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีครับโอ้โห หนุ่มหล่อ
เฮ้ย
หนุ่มหล่อสวัสดี เอฟ ซี ป้าออนทุกคนแล้วนะคะ <laughs> มาถึงก็เล่นใหญ่เลย เล่นโซฟาใหญ่เลย
เขินนะสิ เออ
โอ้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  ตามภาษาเด็กๆพ่อแม่พี่น้อง อืม
ล็อกขา
ดีใจคึกคืน ได้มาเห็น ได้มาเห็นย่าพาเนาะ แม่อุ้ยทวด อืมแม่อุ้ยทวด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแปะตีนก่อน
ยายทวดคนห้องเนาะ ป๊าดอันนี้ได้ยี่ม้อใดอันนี้ ฮะ
ปสี่ค่ะ
ยี่ปอสี่ค่ะโอ้ ปอสี่ยังคือสิตัวใหญ่แท้
นู่นนู่นนู่นอนุบาลนู่น
ฮะ ปอสี่ยังคือสิตัวใหญ่แท้นี่
อันนี้อนุบาลหนึ่งครับผ
ฮะ บ่แม่นมักผู้บ่าวหรอบ่
มักแล้วยา
ฮะ
อย่ามาเว้า
โอ้แสดงว่ามักผู้บ่าวแล้วแม่นบ่นี่
ยาถีบน้อง ไปไป
ฮะ
อ่ะ
มักผู้บ่าวบ่นี่
บ่มีผู้แอร์ดอก
ฟังเอาเด้อแม่มเอ้ยแม่มเอ้ยนี่มักผู้บ่าวหรือยังนี่
ของหน้ารถลง
มาเร็วมาเร็วมาขนของช่วยพ่อเร็วๆก็มาถึงกันแล้วนะคะมาถึงกันแล้ว จินนี่นะคะจินนี่
ช่วยกันเก็บของเลยก่อน ก่อนที่จะทำ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูพี่สาวคนโตนะคะมาถึงก็
โอ้ยว่าเดี๋ยว
เข้าครัวเลยนะคะคุณ เอฟซี
เก๊กกูกับปานสร้างเหยียบ <laughs> แล้วประแดกอยู่บ่ลาบชิ้นนี่ไหม
นี่นะคะพี่สาวคนโตมาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วมาหอดจากโมงจากยามเจ
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มหน่อยๆ
บ่ เอาสี่ทุ่มแล้วตินี่
เออ
เอาเจ้าก็บอก
สี่ทุ่มครึ่งก็ได้นี่
แม่นบ่เจ
แม่นไหม แม่นหรอวะ
บ่แม่นนาฬิกาจะตายบ่
บ้าสี่ทุ่มครึ่งแล้วสี่ทุ่มสี่ครึ่งแล้ว
บ่ อ๋อ มาหอดหิวข้าวก็เลยเฮ็ดแนวกินแม่นบ่นี่
เออหิวข้าวเนาะเดี๋ยวจะกินก่อน
เออ ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลาบซีนนะคะลาบซีน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมานะ
สกเล็กไปเลย
โซกเล็บ
เออ
อืมมาถึงก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะโซกเล็บโซกเล็บ อือหือ
น้องสนั่นหวั่นไหวอยู่
อืม
ลูกหลานก็ได้
อืม
โอ้ย แค่นั้นมันก็ไห้แล้ว
อืม
ปนปลาระเบิดหรือบ่
นะ
ปนปลาระเบิดหรือบ่ บ่คมบ่วะ
ป่นปลาเบิดแล้ว อืม
หืม
อืม โซกเล็กพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ โซกเล็กก็มันป้าถาวรเด้อเพิ่นมาฮอด เพิ่นก็หิวข้าวเนาะเพิ่นก็แวะซื้อ มาค่ะทุกคนโอ้ยพุ่นนะผู้ใด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนนั่นมักเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม คนมักกินอืม มาค่ะมาค่ะล้างไม้ล้างมือเตรียม เตรียมมากินข้าวน้ำปลาถาวรเด้อ
อื
อืม
ม แซ่บแล้ว
แซ่บเลยบ่ นั่น อีเบะว่าอั่น
โอ้โห
พ่ออาวเพิ่นโทรมาให้ถาเจ้าอยู่
อืม
อืม
จัดจัด ไปไปขวดแล้วนี่เอาไปไล่ๆไปจะไม่มีไปกินน้ำ
เออขัวแล้วเจ๊ อืม
พริกดิบใส่กัน
เจ้าหันมากกินบ่อันนี้เจ๊สุกเล็กนี่มากกินเลยเนาะ
มาก มากแล้วเนาะ
เออเจ๊เพิ่นมากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ของแซ่บอีสานเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะเบิ่งแล้วจัดแจงกำลังสิเตรียม อืมก็บ่ว่าแล้วดอกเราหิวข้าวเนาะแล้วเฮาแต่มาฮอด
กระเทียมบ่มีบ่กระเทียม
กระเทียมบ่เจ๊
บ้านนี่บ่มีกระเทียมบ่ เป็นหยังอันนี้
อ๋อ
ดู
มีก็บ่แม่นมันแฟบเบิดแล้วบ่เจ๊เบิ่งดีๆ อ่ะ กระเทียมกระเทียมกระเทียม นี่ค่ะก็มาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ป้าถาวรก็เอาไปคั่วแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี โน่นค่ะเดินริ้วริ้วริ้วไปแล้ว
มามา
ดูปูนะคะปู
ก้อยขม ไอ้ผสมปลา อืม จังไม่ใช่สมปลา กินที่มันพูดอะไร
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับ
หิวเขาเล่น
กินเลยกินเลย
พี่สาวคนโตนะคะพี่ถาวรนะคะแล้วก็ พี่เขยนะคะแล้วก็หลานแล้วก็ลูกนะคะ
ตลาดครับแต่ว่าที่เล็กอยู่ เหลือง
นี่ค่ะพ่อแม่ของน้องจินนี่นะคะได้มาถึงแล้วนะคะ
ว่าเยอะ
อ้าวบ่ยอมกิน
มันคักแล้วเจ้า
บ่ยอมกินข้าวเลย
เออ
เดี๋ยวจะหน่อยละพาดเจ็บ
ตอนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
มันจะพาดไปสร้าง
เพราะมันเจ็บดอกมันลงแล้ว
จินนี่กินข้าวลูกกินข้าว
เบิดมึนเบิดดื้อบ่มึงพา
อืม
อะไรอ่ะข้าวกล้องเหรอ
พ่อแม่มันอยู่ในท้องมันไม่เฮ็ดรถปีน
หอมห่วยห่วยเลย
บ่เป็นหยัง
ไหนน้องจินนี่กินอะไรอ่ะกินข้าวอะไร
โอ้ยเจ้าเป็นเห่าเนาะบาวลิโอ
เอารถไปอ้วนปีนเสร็จ
อืม ปลากระป๋องบ่จินนี่ หรือมันหยังลูก
ข้าวผัดอะไรลูก
โอ้
ข้าวผัดกิมจิ
โอ้บุงแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เด็กกินหอมห่วยห่วยห่วยอยู่
ไปจอดซื้อนี่นะตอนนั้น
บ่ฮู้จักดอกบ่อ่อนก็ได้แต่มันอีหยังลูกหลานกินอืม
นี่นะครับ
เจี๊ยบไม่กินข้าวเจี๊ยบ
อาจารย์มันข้อไก่ฟัง
น้ำปลาไม่พอถ้วยหนึ่ง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลย
น้ำปลาถ้วยหนึ่ง